นางแบบมากนางแบบมากเลย เอากล้องลง ไม่งั้นเดี๋ยวอาจจะขาดบริษัท
ขออนุญาตกล้องนี้ด้วยนะคะ
เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม ที่โรงพยาบาลบางละมุง ครอบครัวเฮงตระกูล นำโดยนายชาญยุทธ นางวิไลวรรณ เฮงตระกูล นายรัฐกิจ เฮงตระกูล อดีตที่ปรึกษารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย และนางสาวกฤตนาถ เฮงตระกูล ผู้บริหารบริษัทโสภณเคเบิลทีวีพัทยา พร้อมด้วยครอบครัวพรกิจประสาน เจ้าของโพประดิษฐ์นาเกลือ ได้เดินทางเข้ามอบเงินให้กับโรงพยาบาลบางละมุง เพื่อจัดสร้างห้องพักพิเศษผู้ป่วยของอาคารสมนึกสุขศรีการ อาคาร ห้า จำนวน สอง ห้อง ห้องละ สองแสนเก้าหมื่น บาท รวมจำนวน ห้าแสนแปดหมื่น บาท โดยมีนายแพทย์วิชัยธนาโสภณ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลบางละมุง เป็นตัวแทนรับมอบ ในการนี้นายแพทย์วิชัย ผู้อำนวยการโรงพยาบาลบางละมุง ได้กล่าวขอบคุณทั้งสองครอบครัว ที่ช่วยทำบุญบริจาคให้กับทางโรงพยาบาล เพื่อดำเนินการให้สำเร็จตามวัตถุประสงค์ พร้อมกล่าวอวยพรให้กับผู้ที่ร่วมบริจาคทุกคน ให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง สมบูรณ์ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ
ขออนุญาตกล้องนี้ด้วยนะคะ
แต่พอถ่ายรูปมาก็หลบหลบเมฆพอดีเลย
ทางร้านโพประดิษฐ์นาเกลือนะครับ
โวยวายแล้ว
แล้วก็คุณชาญยุทธคุณวิลาวันเฮงตระกูลและครอบครัวนะครับ ที่ช่วยทำบุญบริจาค เงินให้กับทางโรงพยาบาลนะครับ เพื่อดำเนินการตามวัตถุประสงค์นะครับในโอกาสนี้ก็ ขอให้ท่านที่บริจาคให้โรงพยาบาลเนี่ยมีความสุขความเจริญแล้วก็มีสุขภาพแข็งแรงนะครับ
Red Fight Academy and Camp เปิดให้บริการทุกวันสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการออกกำลังกายโดยการชกมวย และอื่นๆอีกมากมาย ด้วยราคามิตรภาพ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Red Fight Academy